สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เจ๊บวยห้างทองแสงสุริยานะคะมาอัปเดตทองมือ 2 ไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาทนะคะประจำนะคะวันพฤหัสที่ 24 กรกฎาคม 2568 ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะบางท่านยังไม่รู้จักร้านเราว่าห้างทองแสงสุริยาคือร้านทองที่อยู่ตรงไหนนะห้างทองแสงสุริยาหน้าตาร้านเป็นแบบนี้ค่ะห้างทองแสงสุริยานะคะเป็นร้านทองกลางซอยตาพ่อพญานาคเปิดบริการตลอด 7 วันเต็มนะคะตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ข้างๆคิวรถบขส.จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเวลาเปิดทำการของเราวันจันทร์ถึงวันเสาร์เราเปิด9โมงและปิดในเวลา6โมงเย็นครึ่งนะคะที่รักวันอาทิตย์เราเปิด9โมงและปิดในเวลาบ่าย4โมงครึ่งเปิดทุกวันและเปิดทุกเทศกาลรับชำระนะคะหลากหลายช่องทางมากๆนะคะทั้งเงินสดเงินโอนนะคะและตัดออมของที่ร้านก็ได้หรือลูกค้าต้องการชำระผ่านบัตรเครดิตทางหน้าร้านและออนไลน์เรามีบริการและท่านใดที่ต้องการผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะคะ 0% ผ่อนระยะเวลายาวนาน 6-10 เดือนก็มีบริการเช่นเดียวกันนะคะและท่านใดมีวงเงินทยอยใช้วงเงินทยอยจ่ายนะคะของ Shopee เอ่ยเมืองไทยแคปิตอลเอ่ยเราก็รับบริการด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่รักเพราะฉะนั้นคิดถึงเรื่องทองนึกถึงห้างทองแสงสุริยาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตทองมือ2ไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาทกันนะคะว่ามีอะไรสามารถช้อปปิ้งได้ในสำหรับวันนี้ มือสองชิ้นแรกของเรานะคะจะเป็นงานแหวนหัวโป่งนะคะน้ำหนักอยู่ที่ครึ่งสลึงตาทองยี่ห้อทองอยู่ด้านในครบเลยลูกค้าดูได้เลยจ้ะตัวนี้จะเป็นงานแหวนน้ำหนักครึ่งสลึงนะคะราคาในการ F วอลแหวน50สภาพงานจะอยู่ที่ 99% ตัวนี้สวยๆเลยค่ะเอี่ยมๆเลยค่ะที่รักดูได้เลยนะคะสนใจ F นะคะรีบ capture แล้วก็ทักน้องแอดมินได้เลยนะคะตัวนี้ไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาทด้วยนะชิ้นต่อมานะคะของทองน้ำหนักครึ่งสลึงไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาทนะคะคือวอลแหวน53ตัวนี้ตัวก้านเป็นเปียงานตันนะคะที่ราคาและด้านหน้าประดับพลอย CZ น้ำหนักรวมพลอยนะคะจะอยู่ที่น้ำหนักครึ่งสลึงไซส์นะคะ53ราคาในการ F วอลแหวน53สภาพงาน 99% ชิ้นนี้น่า F สุดๆค่ะต่อมานะคะจะเป็นน้ำหนักอยู่ที่1สลึงแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นน้ำหนัก1สลึงไซส์54นะคะราคาไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาทเช่นเดียวกันและใคร F จัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะต่อเต่า54น้องเป็นงานแหวนตันเลยนะคะชิ้นนี้เป็นปอกมีดงานตันสภาพงานจะอยู่ที่ 97% มีรอยบุบ1จุดนะคะที่รักเดี๋ยวตัวนี้บอยเอารอยบุบให้ดูนี่ตัวนี้นะคะเห็นรอยบุบนะตัวนี้จะเป็นทองไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาทนะคะงานตันจ้าชิ้นต่อมาของน้ำหนัก1สลึงนะคะที่รักจะเป็นงานแหวนนะคะประดับพลอย CZ แหวนฉีดตันสภาพงานจะอยู่ที่ 99% รหัสในการ F คือต่อเต่า55นะคะสำหรับรายการนี้นะต่อเต่า55นะคะที่รักน้ำหนักรวมพลอยสภาพ 99% นะคะราคาไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาทน้ำหนักอยู่ที่1สลึงค่ะชิ้นต่อมานะคะสำหรับน้ำหนัก1สลึงนะคะที่รักสวยมากตาทองยี่ห้อทองอยู่ด้านในตัวนี้งานเอี่ยมเลยค่ะที่รักน้องอยู่แต่ในตลับอยู่แต่ในห้องแอร์มาแน่นอนต่อเต่า63นะคะสภาพงานสวยเวอร์ค่ะนะคะสภาพงาน 99% เอี่ยมๆเลยขายในราคาทองแท่งไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาทแคปแล้วทักด่วนตัวนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดต่อเต่า63จ้าชิ้นต่อมาของแหวนน้ำหนัก1สลึงนะคะจะเป็นงานแหวนท่อนะคะตัดลายจิกลายรอบวงนะคะต่อเต่า52สภาพงานจะอยู่ที่ 99% ตาทองยี่ห้อทองอยู่ด้านในครบนะคะไม่ราคาไม่มีกำเหน็จงานสภาพนี้ต่อเต่า52แบบนี้ไซส์52นะคะหายากด้วยรีบแคปแล้วทักหาน้องแอดมินด่วนเลยค่ะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ ของน้ำหนัก 1 สลึงไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาทคือสร้อยนะคะต่อเต่า 24 ความยาว 24.5 เซนติเมตรทบเป็นงานตันตลอดทั้งชิ้นนะคะที่รักชิ้นนี้เอี่ยมๆสภาพงาน 99%ไม่อยากให้คุณพลาดเลยใครถูกใจชิ้นนี้รีบแคปแล้วรีบทักหาด่วนเลยค่ะต่อมาเป็นชิ้นน้ำหนัก 2 สลึงนะคะเลดโรมิโอสวยๆเลยค่ะที่รักมาในน้ำหนัก 2 สลึงราคาทองแท่งล้วนไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาท ชิ้นนี้ในกรณีมีกำเหน็จนะคะกำเหน็จอยู่1,200 1,800บางร้านถึง 2,000 เลยก็มีนะ แต่ราคาชิ้นนี้มาในราคาไม่มีกำเหน็จสภาพเอี่ยมๆปอปา15 น้ำหนักอยู่ที่ 2 สลึงขายตามราคาทองแท่งทองขึ้นขายตามขึ้นทองลงขายตามลงนะจ๊ะความยาว 15.5 เซนชิ้นนี้ห้ามพลาดเลยแคปด่วนจ้า ชิ้นต่อมาเป็นสร้อยข้อมือนะคะ งานลายบิดปั๊มโป่งพ่นทรายนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 2 สลึงขายในราคาทองแท่งไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาทปอปา17 ค่ะ ความยาว 17 เซนงานสวยๆสภาพงาน 98%นะคะน้องพ่นสวยๆเลยค่ะพ่นทรายทองสวยสุกอลามเลยปอปา17 2 สลึงขายราคาทองแท่งนะจ๊ะ ชิ้นสุดท้ายของน้ำหนัก 2 สลึงค่ะ เป็นแหวนน้ำหนัก 2 สลึงแหวนหัวนวมค่ะ ตัวนี้สวยมากตันมากปอปา56 สภาพงาน 98%ใส่ให้ชมกันเลยค่ะ ว่าสวยขนาดไหนห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะปอปา56 น้ำหนัก 2 สลึงขายราคาทองแท่งไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาทแคปด่วนจ้า และชิ้นสุดท้ายนะคะ ของทองไม่มีกำเหน็จกำเหน็จ0 บาทประจำวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ จะเป็นสร้อยน้ำหนัก 1 บาทบอใบไม้ 28 สภาพงาน 98%นะคะที่ราคา ตัวนี้ขายในราคาทองแท่งไม่มีกำเหน็จเป็นงานนะคะ กระดูกมังกรสวยๆเลยค่ะที่รักชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลย ถูกใจรีบแคปแล้วรีบทักหาน้องแอดมินด่วนเลยนะคะห้างทองแสงสุริยาช็อปทองออนไลน์กับเราเราจะส่งให้ฟรีฟรีฟรีทั่วไทยนะคะ ที่ร้านสำหรับวันนี้ขอจบคลิปก่อนนะคะ ถูกใจชิ้นไหนอย่าลืม capture หน้าจอทักหาน้องแอดมินนึกถึงทองอย่าลืมนึกถึงห้างทองแสงสุริยาช็อปทองออนไลน์จะส่งให้ฟรีฟรีฟรีทั่วไทยด้วยค่ะ